รู้จักคนจัดไฟแนนซ์รถบ้างไหม
ไม่รู้จักสิ
ดูตลาดไม่เผื่อรู้จัก เจ้าคนนี้ไปจัด ได้เท่าไหร่ไม่รู้
อันนี้ของใคร
ผมซื้อต่อเขา จำเป็นต้องซื้อเพราะ ที่บ้านเขามีรถตั้งหลายคัน ทำไม่เรียบร้อยด้วยงาน
แล้วทำไมไม่ทำขายเลยล่ะ
ขายก็ไม่ได้เงินไม่ได้ราคาหรอกราคามันตก รถวิ่ง 60,000 โลเอง
เราซื้อมาไม่แพงไม่เหรอ
ไม่ได้ซื้อซ่อมหมดตั้ง200,000 กว่า
ซ่อมหมด200,000 กว่า
ครับ เครื่องมันเสียเครื่องเกียร์ ใครจะรู้รถคว่ำมาแม่งเสียทุกอย่างเครื่องเกียร์ธรรมดามันไม่น่าเสียหรอก
เออ
มันตากฝนนาน แล้วทิ้งไว้ตั้ง2 ปีอ่ะกว่าจะซ่อมอ่ะ มันก็เลยเสียเยอะ
จากเสียน้อยกลายเป็นเสียเยอะเลยนะ
กับพวกเซนเซอร์เนี่ยมันโดนน้ำโดนสนิมเข้าโอ้ล้างกัน แล้วมันรวนอ่ะ ไอ้ช่างก็ไม่อยากซ่อมสั่งเปลี่ยนอย่างเดียว
แต่รถจมน้ำนี่คือจบข่าวเลยใช่ไหม
มันจมน้ำมันคว่ำแล้วก็ทิ้งไว้ด้วย คือโคลนเต็มเข้าใจไหม แล้วก็ทิ้งไว้อ่ะ
โอ้โห
รถตัวนี้1 2แล้วก็3นี่สุด3นั้นเรื่องออก แต่มันถอดง่ายกว่ารุ่นเก่าอยู่นะ รุ่นเก่าถอดยากกว่านี้ รุ่นเก่าเนี่ยถอดแม่งรู้ไม่ออก
นี่ขนาดไม่เคยถอดตามหลักมันน่าจะถอดยากเนาะ
ไม่เขาออกแบบมาดี ออกแบบมาให้ช่างทำงานง่ายๆแน่นยังหรือพิง ฮะ มันมี232อยู่นั่นแหละอยู่ตรงไหนนะเครื่องนั่งศูนย์อ่ะที่ตัดทางครึ่งเห็นไหม ไอ้นั่นจะเข้าพอดีเลย สูบ3หาอะไรมามัดเลย นี่เนี่ยสายรัดนี่บนนี่ครับ ในกระเกาเนี่ยอะไรนี่ที่มันสายนี่มัด3มัด ตัวอื่นไม่ต้องมัดมัดสูบ3พอ สูบเดียว ตอนใส่เกียดหา แค่นั้นแหละสูบเดียวพอเลย ตัวอื่นไม่ต้องมัด
สูบสี่เดี๋ยว คันล่างใช่ไหม
ไอ้สูบสี่ไม่ต้องมันง่ายมันสั้นมันใส่ยังไงก็ไม่ผิดใส่ผิดไม่เข้า ถ้าเราใส่ผิดอ่ะมันไม่เข้าไงมันไม่เข้าร่องมัน เขาออกแบบมาให้พอดีเป๊ะ เก็บเกณฑ์ PGR ไว้ก่อน ให้โดนน้ำ ไอ้รางใหญ่ไหม ไอ้ GL5 เบอร์90อ่ะใส่น้ำมันเฟืองท้ายเลยมันเกียร์ไม่ได้มันเกียร์จะซื้อใหม่
อีซูมันใช้น้ำมันเครื่องไม่ใช่น้ำมันเกียร์
เนี่ยมันเฟืองท้าย GL5 90ตรงนั้นเห็นไหมตรงขา มันไม่เคยรับผิดชอบอะไรสักอย่าง อยู่มา20 ปีเราไม่รู้น้ำมันเบอร์อะไร
รับไหม
มันใกล้เคียงกันไงกลัวมันลง
1 2 3 4ก็เรียงกันเลยไง
เรียงไงตอนนี้ไงตอนล้างอ่ะตาเลย
ล้างเสร็จ
ล้างไปแม่งเลย
ก็ล้างทีละอันก็มาใส่เสร็จล้างหนึ่งก่อนใส่หนึ่งใส่สองใส่สามใส่สี่
แต่ตอนถอนสนุกอยู่แต่ตอนใส่อ่ะมันไม่สนุกหรอกเชื่อผมนะ ผมไล่ลูกน้องออกค่อยเรื่องนี้แหละ ผมต้องมัดหรอกพี่ง่ายๆ กูไม่ได้ว่าอะไรตอนใส่แม่งเงอะงะงะ
มันออกแล้วตัวน่ะไขไม่ใช่ไขแล้วเนี่ย
โอ้ยเรากันตั้งนาน
ไข <laughs> ไขออกเลยแล้ว เขาต่อยาวไหม ใช่
ยาวไป สั้นอย่างนี้
ให้มันพ้นตรงนี้นะ
ยาวโคตร กล้องมองเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม
เห็นเห็นเห็น
เห็นตรงนี้ไหมกล้อง
เห็นเห็น
ไม่ได้คุยกันกล้องมองเห็น มีสี่ตัวไอ้น็อต บนมีสี่ตัวข้างล่างมีสี่น็อตเบอร์8ข้างล่างอันนี้เบอร์12ยาวสี่ ใส่ยังไงก็ไม่ผิดรถมันไม่เหมือนกัน
รถมันไม่เท่ากันเนาะ
ครับ ออกแบบมาใส่ง่ายอยู่ตอนแรกผมนึกว่าถอดยาก ผมไม่เคยถอดเลยตั้งนาน ทีนี้มันจำเป็นต้องถอดเลยต้องถอด ถอดแล้ว ลายเปลี่ยนของก็ไม่อยากเปลี่ยนทุกของ
ไอ้พวกนี้คืออะไรมัน
หัวเผาอย่าไปยุ่งกับมัน มีหัวเผาด้วยโอ้ใช้รถมากี่ปีแล้วไม่รู้ว่ามีหัวเผา
คิดว่ามันหมดยุคเผาแล้วเลย
มันออกแบบมาให้เผาอยู่เมืองหนาวไง เราไป
บ้านเราหนาวตรงไหน
ส่งนอกไง
พวกนี้เมืองนอกไม่มีขายมั้ง
มีส่งเครื่องไปครับ ส่งเครื่องไปแล้วมันขายยี่ห้ออื่น ไม่ได้ขายอีซู ขายเด็กพวกอย่างเงี้ย
อ๋อ
เปลี่ยนฝาใหม่เปลี่ยนยี่ห้อใหม่แต่เสื้อมันเหมือนเดียวกัน รถไม่มียี่ห้อหรอกมันซื้อกันมั่วเนี่ยท่อไอดีเนี่ยซื้อมั่วเลย ไปดูดีดิในรถ มาสด้าอีซูโตโยต้ามันซื้อกันหมดวนหมด มันเปลี่ยนในนี้หน่อยเดียวท่อไอดีเนี่ยเขาซื้ออะไรเราซื้ออะไรไม่รู้เขา ซื้อไม่ต้องสร้างเองไงซื้อเอาง่ายกว่านี้ ซื้อเฉพาะท่อไอดีนะ ไม่ได้ซื้อทั้งอัน สี่ตัวแล้วมั้ง เบอร์8 รอก่อนปิดกล้องก่อน ไม่ไหวเช้าไปแล้วกว่าจะหมด ฮะ ได้เลย
ដាច់ខ្លួនដាច់ម៉ត់នោះ។
ไม่รู้